จารึก รอย ราชมันคาสู่ฟ้า สวง จารึกห่วง เวลา ฟ้าเปลี่ยน สี จารึกรอยราชธรรม นำชีวี จารึก ราชสดุดี ตราบ นิรันดร์ โอ ทินกรรอนแสง ลับแหล่ง ล่า ดำมืดมา ทั้งแผ่นดิน สิ้นสี สัน ทุ่งพระเมรุระเนนไว้ ดอกไม้จันทร์ ยามสายัน พลันพรากจากดวงใจ เอ่ย จะอดทนภาคเพียร เรียนรู้คิด เพื่อลิขิต วันใหม่ ให้สุข สี เทิดราช ปณิธานมุ่งการดี เชิญทินกรส่องชีวี จวบยาม เย็น ในดวงใจ นิรันดร์ มั่นสถิต รอยลิขิต รักแท้ไม่แปร ผัน สุดแผ่นดิน น้อมส่ง องค์ราชัน ดอกไม้จันทร์วันทา ตุลา ลาย บุตร สบก เมรุมาตราชรถ ริ้วขบวนปรากฏ ความเคลื่อนไหว แดดร้อนร้อนทินกร จรจากไกล ห่วงดวงใจสถิต มัน นิรันดร จารึก รอย ราชมันคา สู่ฟ้า สวง จารึก
นักร้องหนุ่มเสียงนุ่มกัน นภัทรขับเสภาแสดงความอาลัยและคิดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ผ่านการแสดงชุดเสภาคลาสสิกจากยามเย็นสู่ในดวงใจนิรันดร์โดยตั้งใจถ่ายทอดทุกถ้อยคำทุกวรรคตอนให้ไพเราะที่สุดทั้งที่มีอาการเจ็บคอเพราะโหมงานหนักแต่ก็อธิษฐานขอพึ่งพระบารมีให้สามารถถ่ายทอดความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้สำเร็จลงได้ด้วยดีค่ะ โดยมีกวีซีไรต์จิรนันท์พิษปรีชาผู้ประพันธ์เสภาบทนี้มาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดก่อนเผยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นและในดวงใจนิรันดร์เพื่อสื่อความหมายว่าแม้ในหลวงรัชกาลที่ 9 จะเสด็จสวรรคตดุจดวงตะวันลับแสงไปในยามเย็นแต่พระองค์ยังทรงเป็นที่รักและสถิตในหัวใจคนไทยทุกคนชั่วนิรันดร์ซึ่งกัน นภัทรสามารถถ่ายทอดความรู้สึกแทนคนไทยทั้งชาติผ่านเสภาบทนี้ได้อย่างที่หวังไว้
จารึกราชสดุดี ตราบ นิรันดร์
เราพยายามนึกถึงหน้าพระองค์ท่านนะครับ ที่เราได้เห็นสิ่งที่ท่านทำมาตลอด 70 ปีที่ผ่านมากับคนไทยที่ท่านได้ดูแลคนไทย ดูแลทั้งแผ่นดินไทยแล้วก็ทำให้เราได้มีความสุขทุกวันนี้นะครับก็เป็นการอ่านที่เราซาบซึ้งครับขอบคุณนะครับอาจารย์ที่ได้แต่งบทนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นบทที่ผมเชื่อว่า ทุกคำพูดทุกถ้อยคำที่ได้อ่านออกไปเนี่ยเป็นถ้อยคำที่เรา รู้สึกว่าเรา นึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอแล้วก็เราจะตั้งปณิธานในการทำความดีต่อไปที่เราจะ ร่วมกันทำความดีเพื่อให้พระองค์ท่านได้เห็นว่าเราคนไทยก็ ยังคงมีพระองค์ท่านอยู่ในใจเสมอนะครับ
การถ่ายทอดบทกวี ซึ่งเป็นตัวอักษรธรรมดาให้กลายเป็นเสียงขึ้นมาเนี่ยมันยากตรงที่ว่า จะสื่อได้ตรงกับที่ผู้ประพันธ์ต้องการหรือเปล่า เหมือนร้องเพลงอะค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งมาเจอกันวันนี้ ก็คิดว่าน้องกันทำได้ดีมากเลยนะคะ